โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว LINEเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะ HotzaGameR นะครับวันนี้ก็มีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับก็เป็นจี้เครื่องรางนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่าเป็นจี้เครื่องรางอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูที่ประกาศดีกว่าเนาะเผื่อมีอะไรเยอะๆแยะๆมานะครับผมก็คือโดรนก๊อปปี้ราชาที่ถูกเนรเทศนะครับก็ถือว่าจี้นี้คือถือว่าดีเลยนะครับความสามารถของเขานะครับก็คืออ่าเราจะดูตัวที่ซูเปอร์เลยไหมอ่ะเราดูตัวซูเปอร์ดีกว่าเนาะตัวซูเปอร์นะครับจะเป็นเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์กนะครับโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มนะครับแล้วก็เมื่อใบแสดงผลจะเพิ่มทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนย้ายทันทีภายในหนึ่ง turn เนี่ยเอ้ยเคลื่อนย้ายทันทีอ่าสองครั้งในหนึ่ง turn เนี่ยนะครับหนึ่งการทอยเนี่ยไม่ใช่หนึ่ง หนึ่งการทอยหนึ่ง turn นะถูกแล้ว <laughs> นะครับก็มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่งไปยังเกาะร้างนะครับก็คือคล้ายๆกับอีหมัดเตะไอ้นั่นน่ะหมัดอะไรนะจำไม่ได้แล้วคือจี้นี้น่าหาไว้นะครับคือหาไว้ยังไงก็ได้ใช้แน่นอนนะครับถือว่าดีเลยนะครับจี้นี้นะครับก็มีเพิ่มเปอร์เซ็นต์ด้วยนะถ้าเป็นตัวซูเปอร์นะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็มี สี่สิบห้า สร้างแลนด์มาร์คแล้วก็บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงนะครับก็ถือว่าน่าหาไว้นะครับก็ถ้าได้ตัวธรรมดาจะได้หนึ่งร้อยเพชรล่อได้ตัวซูเปอร์จะได้สองร้อยเพชรนะครับก็ต้องเสียแปดสิบเก้าบาทอีกแล้วนะครับก็น่าจะชินๆกันแล้วแหละนะครับเอ่อพอมีแปดสิบเก้าทุกอีเวนต์นะครับอืมอะไรเนี่ยสิบเก้าตุลานะครับสอบบ่ายบ่ายสองถึงสี่โมงตูอ่ารูเล็ตทองนะครับแล้วก็มีหกโมงถึงสองทุ่มรูเล็ตทองแล้วก็มีวันที่ยี่สิบรูเล็ตเพชรนะครับอ่ะหลักๆก็มีเล่นครบรอบสิบรอบก็ได้รับหนึ่งร้อยเพชรโอเคหลักๆก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผมก็ต้องเอาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าของดีเลยนะครับหามาผมว่ายังไงก็ได้ใช้แน่นอนนะครับผมอืมอยู่ที่ว่าใครจะเอาตัวซูเปอร์หรือตัวธรรมดานะครับตัวธรรมดาน่าจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าผมดูไม่ผิดนะครับเดี๋ยวตัวดูตัวธรรมดาแป๊บนึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วย้ายไปเกาะร้างเจ็ดสิบนะครับผมอ่ะโอเคนะครับตอนนี้เรามีอยู่ เจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปสุ่มมาเลยดีกว่านะครับว่าจะหมดไปเท่าไหร่นะครับผมก็แนะนำว่าให้หาไว้นะครับยังไงก็ได้ใช้แน่นอนครับที่นี้นะครับหา เอส ห้า ชิ้นปะถ้าผมดูไม่ผิดนะครับเมื่อกี้อืมอ๋อได้อะไรมาเนี่ยได้ A บวกหรือได้อะไรได้ A เหรอภารกิจเปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าได้ภารกิจหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าได้จะเป็นภารกิจอ้าวได้ A อะไรอ่ะ ไม่ได้ A บวกเลยน่าจะหมดแล้วมั้งนี่ครับ แป๊บนึงนะผมดูแป๊บนะครับว่าหมดยังน่าจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเราต้องหาอะไรบ้างวะ ผมก็ลืมดูเลย นะครับต้องหา A สามอันนะครับ A บวกสองอันนะครับก็ใช้ S ทั้งหมดห้าชิ้นนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะอีเวนต์นี้นะครับถือว่าเยอะอยู่ นะครับโอเคนะครับก็มาเล่นรอบก็ได้นะครับเล่นสิบรอบก็ได้หนึ่งร้อยเพชรนะครับน่าจะหนึ่งวันหรือเปล่าหรือไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมไม่พูดเยอะแล้วนะครับเราอยากได้อะอยากได้อะยังไงก็ได้ใช้นะครับที่นี้นะครับผมบอกเลย A บวกอุ้ย A บวกมาสองอันว่ะไอสัตว์ <laughs> A บวกเราต้องใช้ทั้งหมดสิบชิ้นนะครับส่วน A เราทั้งหมดใช้สิบห้าชิ้นนะครับ ไม่ได้อะไรเลยเหรอโอ้โหไปต่อนะครับทุกคน A บวกอือหือ ขอ A บวกหน่อยอ่าสวยนะครับได้ A บวกมาสามชิ้นแล้วนะครับผมแล้วก็ได้ A มาเพิ่มอีกหนึ่ง โอเคได้อยู่นะ อือหือตอนแรกผมมีเท่าไหร่วะ เจ็ดหมื่นแปดพัน เนาะ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย ประมาณนั้นแหละนะครับผม อ่ะได้ A มานะครับผมถือว่ายังได้อยู่ A บวก A บวกโหไม่ได้นะครับ ขาด A บวกอีกเจ็ดชิ้นนะครับตอนนี้ ขอ A บวกหน่อยเพื่อนอ่ะได้ A มาก็ยังดีวะ ขอ A บวกครับอ่า A บวกได้มาสี่ชิ้นแล้วนะครับตอนนี้นะครับ แต่ A ก็ก็น่าจะประมาณ สี่ห้า ชิ้นอะผมว่าดูทรงแล้วอะประมาณนั้นแหละ มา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 เพื่อนมาเร็วๆมาเร็วๆ อื้อหือไม่ออกเลยอะทั้ง A ทั้ง A บวกอะ เงียบกริบ โอ้โห ขอ A บวกก็ได้เถอะขอ A ก็ได้ปะ นี่ครับแต่แม่งชอบมาพร้อมกันไง A กับ A บวกอะพอไม่มามันก็ไม่มาเลยทีเนี้ย <laughs> ผมดูดิพอมันไม่มามันก็ไม่มาให้เราเลยอะ โอ้ยกระจายดำแท้ อ่าได้ A มาสองชิ้นนะก็ยังพอได้อยู่นะ โอ้โหไม่ได้เลย อืม A บวกเออสวยนะครับได้ห้าชิ้นแล้วใช่ไหม ห้าชิ้นแล้วเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะห้าชิ้นแล้วนะครับตอนนี้เออได้ A มาหนึ่งอีกโอเคถือว่าอวยอยู่นะ โอเคไปต่อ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  นะครับห้าชิ้นละ มา ไม่มานะครับ ห้าชิ้น โอ้โห ไม่ออก หกชิ้นไหม ไม่หกนะครับผม มึง A บวกไม่ออก มึงก็ออก A ให้หน่อยก็ได้มั้งเพื่อน <laughs> นี่สัส โอ้โห แต่มันชอบมาด้วยกันจริงๆแหละ แม่งเวลามันออกมันชอบออกมาด้วยกันนี่ อ่าได้ A มาหนึ่งนะครับ ขอ A บวกก็ได้มา A บวก โอ้ยทำไมไม่ได้ A บวกเลยเพื่อน มาหน่อย โอ้โห ไม่ออกเลยว่ะทุกคน โอ้โห ได้ A มาหนึ่งโอเค แต่อยากได้ A บวกอะ A บวก ไม่ได้แต่ S เดี๋ยวขายการ์ดแป๊บนึงนะครับ ขายการ์ดแป๊บนึง ขายจี้เดี๋ยวพูดผิด อ่ะ ไปสุ่มต่อนะครับ โอ้กดผิด กดผิด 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 ไปนะครับ สุ่มต่อกันนะครับทุกคน A บวก ขอ A บวกให้หน่อยได้ไหมอ่ะ ขอปิดแบบน้อยๆบ้างเถอะนะครับ A บวก อื้อหือ S อีกแล้ว A บวก A บวกอยู่ไหนจ๊ะ อืม A บวกผมไม่ออกเลยว่ะทุกคน แม่งเอ้ย โอ้โห ออกให้พี่หน่อยก็ได้มั้ง อื้อหือ A บวกออกมาหน่อยเถอะปะ แม่งมาห้าชิ้นแล้วก็ไม่ออกมาเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ได้ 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 ขอหน่อยได้ไหมเพื่อน ขอร้อง โอ้โห A บวกไม่ได้ชิ้นเลยทุกคน ไม่รู้จะล็อกอะไร A บวก โอ้โห ไม่ได้ เออตอนนี้ผ่านไปที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย สองพันเพชรปะ ยังคงไม่นานนักนะ ไม่นานเท่าแต่ก่อน ที่เฮาถามว่าโตฮักเฮาบ่ โอ้ย ไม่ได้ A บวกเลยว่ะ ขอ A บวกหน่อย A บวกเพื่อน โอ้โห แม่งหลังๆมาไม่ออกเลยว่ะ อะไรของมันครับเนี่ย เหมือนจะอวยแต่ก็ไม่อวย พอผมพูดว่าแม่งจะอวยนั่นแหละ แม่งเกมมันจะชอบไม่อวยเว้ย แม่งชอบเป็นแบบเนี้ย <laughs> ผมจะเลิกพูดแล้ว <laughs> โอ้โห A บวกไม่ได้เลยอ่ะ อือ A บวก โอ้โห เกิน บางทีอ่ะ บางทีก็เกินไป บางทีก็เกินไป บางทีก็นะ เฮ้ยเพื่อนมึงมาเถอะเพื่อน A บวก โอ้โห แล้วชื่อมันจะขึ้นทำควยเลยนะครับ A บวก โอ้โห ดูดิ ไม่ออกมาเลยนะ พันกว่าแล้วเนี่ยนะครับ โอ้ย ทำไมมันไม่ออก ขอ A บวก โอ้โห แม่งออก S อีกแล้ว ไอ้สัส ตอนนี้นะครับ หมดไปที่ สามพัน เพชรแล้วนะครับ ยังได้ เอ่อ A บวกมา หก ชิ้นอยู่เลยนะครับ เอ้ย A บวก โอเค สวย ที่กี่ชิ้นแล้ววะ เจ็ดชิ้นมั้ง ขอ A บวกหน่อย ขอ A บวกหน่อย ขอ A บวกอีกหน่อย โอ้โห ไม่ได้เลย นะครับผม เอ้ย ไปต่อ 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 เจ็ดชิ้นแล้วมั้งตอนนี้นะครับ A บวก อื้อหือ ไม่ออก ขอ A บวกละเพื่อน หรือ เอ เอส แปดสิบเก้าบาท แปดสิบเก้าบาทไปด้วยก็ได้นะ A บวก เออ สวย แปดชิ้นแล้วใช่ไหม แปดชิ้นแล้ว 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 โอ้ย ไม่มีแสงมันไม่ได้ลุ้นอะไรเลยอะครับทุกคน ผมลุ้นแต่แสงอย่างเดียว ต้องผม ผมลุ้น A บวกก่อนนะเนี่ย A ค่อยไปหาทีหลังแล้วกันนะครับ เขาประวัติไอ้นี่ให้ A บวก โอเค นะครับ เมื่อกี้ผมพูดอะไรวะ แม่งกูจะหลับไอ้สัตว์ <laughs> เออ อ่านะครับ ตอนนี้ขาด A บวกอีกสองอันนะครับ แล้วก็ขาด A อีกสองอันนะครับ ขาดอีกไม่เยอะนะครับ ไป สุ่มให้ปิดเลยดีกว่า หรือมันไปอยู่ในคลังวะ มีไหม ไม่มีหรอกมั้ง ขาดอีกสองอันเอง มา โอ้ได้ A มาหนึ่งแล้ว A บวก A บวก โอ้โห ไม่ออกว่ะ อืม ทำไมมันไม่ออกอ่ะเพื่อน A บวก โอ้โห แม่งออกแต่ S เลยสัส มึงคือไม่ต้องออก S อันนี้ก็ได้นะเว้ยเพื่อน จริง โอ้ ไม่ออกจริงว่ะ โอ้ย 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 ไอ้เหี้ย กูจะหลับ <laughs> ผมจะหลับแม่งเอ้ย เมื่อกี้ โอ้ มึนหัวมาก บางทีพูด พูดอะไรไปต้องขออภัยด้วยนะครับ บางทีแม่งง่วงเว้ย พูดไปมั่วซั่วไปหมดเลย <laughs> เอบวก โอ้โห ขอเอบวกอีกสองชิ้นเองเพื่อน อย่าทำร้ายกันเลย เอบวก อืม เอบวก อืมผมจะหลับว่ะทุกคน ผมจะหลับ ผมง่วงจริงนะเนี่ย เออ เอบวกไหมขาดอีกชิ้นเดียว ไม่ออกจากคะแนนลัคกี้โคตรบ่อยอ่ะ เอ้ย มึงได้ขาดอีกชิ้นเดียวเองเพื่อน โอ้เมื่อกี้เพื่อนผมจะหลับเว้ย ไม่ใช่ผมเงียบไปเพราะผมอะไรนะ มันไม่ง่วงจริงอะ ขาดอีกชิ้นเดียวเองเพื่อน ขอหน่อย มาหน่อย มาหน่อย เอบวก โอ้โห ไม่ใช่ ขอเอบวกหน่อยครับ ขาดอีกชิ้นเดียวเอง สรุปแม่งก็ปิดเยอะเหมือนเดิมวะเนี่ย แต่ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่วะ หลักปานกลางอยู่ปะ มั้ง โอ้โห เอออกรัวๆครับ เอบวกหน่อย เอบวกอีกชิ้นเดียวก็ปิดแล้วนะเพื่อน โอ้โห ไม่ออกจริงๆว่ะ เอบวก ไอสัตว์เอ้ย ขอเอบวกหน่อย เออ โอเคนะครับ ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม <coughs> โดนไปเท่าไหร่วะเนี่ย ก็คงต้องเติมเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเติมเปลี่ยนมันก็ย่อมเปอร์เซ็นต์สูงกว่าตัวไม่เติมอยู่แล้วไง เราก็ต้องเติมเปลี่ยน <laughs> อ่ะแรก โอเค แล้วก็รับนะครับ เรียบร้อยนะครับ โดนราชาที่ถูกเนรเทศนะครับผม ถือว่าเป็นของดีของหายากเลยเนี่ยนะครับ ควรที่จะหามาเก็บไว้ นะครับ ก็คือได้ทั้งแลนผุดด้วย ได้ทั้งส่งฝ่ายตรงข้ามไปเกาะอะไรอะไรเงี้ย สมมติถ้าเจอสายวิ่งเงี้ยสบายเลยนะเนี่ย นะครับ อืม เล่นที่นี้ไปเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย ไปแล้วครับ